โรงเรียนบ้านร่องขุ่นป่าข่าสุทธานุสรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ 184 หมู่ 9 ตำบลป่าตาล อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทั้งหมด 10 ท่าน นักเรียน 57 คน
สวัสดีครับ ผมนายสุรวิทย์จอมอาจ ตำแหน่งครูคศ3โรงเรียนบ้านร่องขุ่นป่าข่า ครับ หน้าที่ที่รับผิดชอบก็คือเป็นผู้สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และมีหน้าที่ดูแลผู้พิการที่มาทำงานที่โรงเรียนบ้านร่องขุ่นป่าข่าสุทธานุสรณ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายเพิ่มคณะจันทร์ อายุ 57 ปี อยู่บ้านเลขที่ 131 หมู่ที่ 9 ตำบลป่าตาล พิการด้านการเคลื่อนไหวประเภท 3 บริษัทที่ว่าจ้าง บริษัททีดีตะวันแดง ร่วมเข้าปีที่ 3 เวลาทำงาน 7 โมง เลิกเวลา 17 นาฬิกา ณ โรงเรียนร่องขุ่นป่าข่า ทำงานทั่วไป ปัดกวาดถนน ยับย้าย และสวนหย่อม และโรงอาหาร ห้องพักครู ธุรการ ปัดกวาดถูพื้น และจุดอื่นๆอีกครับ
ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะได้พูดเกี่ยวกับหน้าที่ของ ผู้พิการนะครับในการทำงาน ที่องค์กรของเรา หน้าที่หลักๆก็คือ การเก็บขยะที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ ต่อมาก็คือการตัดแต่ง ต้นไม้ หรือว่าถอนหญ้าที่มันรกภายในบริเวณโรงเรียน หรือในสวนหย่อมของโรงเรียนนะครับ ต่อมาก็คือ ดูแลความเรียบร้อย ภายในอาคารต่างๆอย่างเช่นห้องพักครู หรือห้องธุรการ การรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนต่างๆนะครับ และต่อมาก็คือ ดูแลแปลงเกษตรที่อยู่ในโรงเรียน เพราะ นักเรียนจะต้องปลูกผักที่ปลอดสารพิษ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนและก็เพื่อใช้ สำหรับ เป็นวัตถุดิบในการ ปรุงอาหารกลางวันนะครับ สำหรับต่อมา จุดเด่นของผู้พิการ จุดเด่นของผู้พิการก็คือ 1 เป็นคนในพื้นที่ สามารถรู้สภาพและก็บริบททั่วๆไปในโรงเรียน แล้วก็ บริบทที่อยู่รอบๆโรงเรียน อีกอย่างหนึ่งจุดแข็งก็คือเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียน และเคยเป็นผู้ปกครองของนักเรียนที่เคยเรียนณโรงเรียนแห่งนี้ ทำให้รู้จากบริบทต่างๆ แล้วก็วัฒนธรรมของท้องถิ่นและองค์กรได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาก็คือ คนพิการหรือว่าผู้พิการ สามารถช่วยพัฒนาองค์กรได้อย่างไรบ้าง ผู้พิการช่วยปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ต่างๆ ในโรงเรียนให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม และก็ในเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียนต่างๆนะครับ รวมทั้งความสะอาดในโรงเรียนสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็พัฒนาดีขึ้น เพราะเมื่อก่อนโรงเรียนของเราไม่มีนักการภารโรงหรือคนที่จะมาดูแลงานในด้านนี้นะครับ แนวทางการพัฒนาศักยภาพของผู้พิการในอนาคต โรงเรียนก็มีแนวทางคร่าวๆก็คือ จัดให้ความรู้ต่างๆนะครับ หรือว่ากฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ต่อมาก็คือจัดให้มีสถานที่หรือว่าอุปกรณ์ในการทำงานต่างๆ ที่ผู้พิการขาดแคลน รวมทั้งส่งเสริมและก็สนับสนุนให้คำปรึกษาต่างๆ ถ้าผู้พิการเกิดปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆขึ้นนะครับ ท้ายนี้ โรงเรียนบ้านร่องขุ่นป่าข่าก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัท TD ตะวันแดง ที่ให้โอกาสในการจ้างงานผู้พิการให้มาทำงานในองค์กรของโรงเรียนของเราขอบคุณมากครับ
นายเพิ่ม กันทจันทร์ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ต่างๆภายในโรงเรียน ดังนี้ 1. กวาดถูพื้น ปัดหยากไย่บริเวณห้องธุรการ 2. กวาดใบไม้บริเวณถนนหน้าอาคาร 3. เก็บขยะบริเวณโรงเรียนและนำไปทิ้งจุดทิ้งขยะของโรงเรียน 4. ตัดกิ่งหญ้าและถอนหญ้าบริเวณหน้าโรงเรียน 5. ดูแลความเรียบร้อยทั่วไปภายในอาคาร เช่น เปิดปิดประตูห้องเรียน มิติด้านการออม หารายได้เสริมจากงานที่โรงเรียน รับจ้างตัดหญ้า เลี้ยงวัว และดูแลสุขภาพของตนเองอยู่เสมอ
การช่วยเหลือสังคม ด้านสังคมในหมู่บ้าน การพัฒนา การช่วยเหลือปัดกวาดวัดไปช่วยหลวงพี่บิณฑบาต และก็ พัดกวาดถูพื้นในบริเวณวัด และติดป้ายในบริเวณวัดช่วยเหลือสังคมให้เขา มองเห็นทางเข้าทางออกครับ จะพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพ 90 วันมหัศจรรย์ของสัน ที่แนะนำที่มาใน 90 วันมหัศจรรย์ของสันเนี่ย ผมได้กินน้ำวันละ 8 แก้วได้ออกกำลังกายวันละ 30 นาที ได้กินผักสดวันละ 2-3 กำมือ และกิน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และกินอาหารครบ 5 หมู่ครับ สุขภาพร่างกายขับถ่ายดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น สุขภาพแข็งแรงขึ้นครับ ความใฝ่ฝันในอนาคต ผมอยากจะมีสวนยางสักแปลงหนึ่ง ไว้กรีดในอนาคตตอนแก่ เพราะยางเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดี และทำให้รายได้ให้ได้ทุกวัน และ เป็นเศรษฐกิจที่ว่า ขายได้ตลอดปี ขอขอบคุณครับ